ในการสอนผู้ใหญ่นะคะครูก็ค่อนข้างแบบ รู้ว่าจะต้องอธิบายยังไง จะต้องไปช้าแค่ไหนนะคะแล้วจะต้องแบบ จะต้อง train ต้องฝึกต้องใจเย็นกับนักเรียนนะคะ เนี่ยคุณก็ต้องใจเย็นกับตัวเองนะ ไม่ใช่อยากจะพูดได้นะคะแต่แบบไปเร่งตัวเองอะไรเงี้ยนะคะมันก็ไม่ได้นะคะThese เอาลิ้นออกมานะคะ th thนะคะเอาลิ้นออกมา these shoes are very comfortable comfortable ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะI like chocolate so I bought some นะคะถ้าคุณมาเรียนกับครูแล้วคุณชอบภาษาอังกฤษนะแค่นี้ครูก็ success แล้วนะคะเพราะว่าถ้าคุณทัศนคตินะคุณเริ่มแบบเป็นบวกนะคะคุณเริ่มชอบนะคุณจะทำมันได้ นะคะคุณจะเริ่มทำมันได้นะคะ